ค่ะ มากันที่เรื่องของคนที่ชอบของถูกของดีมีโปรโมชั่นนะคะ เป็นข่าวดีของทุกท่านแล้วนะคะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จมากๆกับตลาดนะคะ ตลาดข้างทำเนียบรัฐบาลริมคลองผดุงกรุงเกษมที่มีการขายผักผลไม้ข้าวมาตลอดเลยนะคะ รวมไปถึงโอท็อปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นกระแสต่อเนื่องค่ะ ว่าอาจจะกระจายแบบนี้ลงไปในสี่ภาคไปเลยนะคะ
อืม
หลายๆจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆก็จะได้มีโอกาสไปชิมไปชมไปช็อปไปชิลแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
จะมีการประชุมกันวันนี้ค่ะ ระหว่างทางด้านของรัฐบาลนะคะ แล้วก็จะให้กรมส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรเข้าไปนะคะในฐานะผู้ปฏิบัตินะคะ ไปติดต่อช่องทางการค้าขายแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยได้นำผลผลิตจากแหล่งผลิตโดยตรงมาพบกับผู้ค้า ไม่ต้องผ่านคนกลางราคาก็ถูกลงแถมผู้ผลิตก็ได้พบกับผู้บริโภคด้วยนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์มากจะจัดขึ้นทั้งสี่ภาคเลยนะคะ ในรูปแบบตลาดนายกอุยตายชื่อเก๋ที่สุดในสามโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ยืมหน่อยยืมหน่อย
ครับ
ก็บอกว่ามีโอกาสซื้อของดีราคาถูกแบบนี้เนี่ยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเกษตรกรรายใดที่สนใจเนี่ยนะคะ ก็เตรียมที่จะติดต่อขอช่องทางในการที่จะไปเช่าพื้นที่มาออกบูธออกร้านเพื่อค้าขายกัน
ครับ
เพราะว่าตอนงาน โอท็อป เนี่ยนะมาออกงานกันนะ ยอดขายเนี่ยได้หกร้อยล้านบาทคนมาถึง
โอ
อืม
สี่แส้นคน
ค่ะ
ตอนงานผักผลไม้ไทยเนี่ยนะมียอดจำหน่าย ยี่สิบ กว่าล้านบาท คนชมงานเกือบ สองแสน คน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้ารัฐบาลจัดงานอีกตัดตลาดจัดตลาดชุมชนอีกก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรโดยตรง
ครับ เนี่ยไปออกงานแบบนี้เนี่ยคืองาน โอท็อป ก็คือผู้ประกอบการจากทั่วประเทศมาเองใช่ไหมแล้วก็ตลาดนัดผักผลไม้อันนี้ก็เกษตรกรมาขายเองในกรุงเทพแสดงว่าคนกรุงเนี่ยคนเมืองเนี่ยโหยหาอะไรที่
ใช่
แบบโดยตรงอ่ะ
วิถี
ใช่ไหมกับผู้
อืม
อืม
ประกอบการอ่ะคือไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางเราอยู่ในเมืองเนี่ยเวลาเราอยากจะกินผลไม้สดๆเราต้องเดินไปตลาดเดินไปตามรถเข็นใช่ไหมฮะซึ่ง
ใช่ค่ะ และโทษทีนะบางทีนะไปตามตลาดนะคะซื้อกลับบ้านสองวันอ้าวเหี่ยวแล้วมันไม่
อ่ะถูกต้อง
อืม
มัน
สด
เพราะกว่าจะขนส่งมาและ
ไม่สด
อืม
ที่สำคัญอาหารปลอดภัย
ค่ะ
นะคะตอนนี้คนให้ความสำคัญเรื่องอาหารปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อรู้สึกว่าได้คุยกับเกษตรกรโดยตรงเนี่ยก็ได้อาหารที่ปลอดภัยกลับบ้านนั่นเอง
อืม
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 ค่ะมาถึงเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเชื้อไวรัสโคโรนาเขาเริ่มระบาดในเกาหลีใต้แล้วโดยที่ในเกาหลีใต้นะคะพบผู้ป่วยสามรายค่ะสองรายแรกเนี่ยนะคะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับจากประเทศในแถบตะวันออกกลางและเป็นสามีภรรยากันส่วนผู้ป่วยรายที่สามเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปรักษาตัวแล้วก็อยู่ห้องเดียวกันกับผู้ป่วยสองรายแรกนะคะในขณะที่สื่อบางสำนักเนี่ยบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะมากกว่านี้คืออาจจะสูงถึงสิบรายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลกแล้วก็ทางการเกาหลีใต้นะเขากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงกันอยู่นะแล้วก็มีผู้ป่วยบางรายเขาบอกว่าเดินทางออกไปจากประเทศแล้วเดินทางไปยังประเทศจีนซึ่งองค์การอนามัยโลกก็ได้รายงานสถานการณ์นี้นะคะในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่า
ครับ
มีผู้ป่วย ยี่สิบเก้า ราย เสียชีวิต สี่ รายใน ห้า ประเทศ คือซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ อิหร่าน และเกาหลีใต้ โดยที่อย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สาม รายล่าสุดเนี่ยเจอที่เกาหลีใต้ ในขณะที่ยอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ มาถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบผู้ป่วยรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายใน ยี่สิบสี่ ประเทศ และเสียชีวิตแล้ว สี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายนะคะ ทางด้านนายแพทย์สุรเชษฐ์ สถิตนิรามัย รักษาราชการแทนปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบสอง เนี่ยนะ เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลัน มีอาการรุนแรงคล้ายโรคซาร์เลยทีเดียวค่ะเชื้อเนี่ยจะลุกลามเข้าปอดอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วก็ติดต่อกันทางการไอหรือจาม
ครับ
อืม
คือติดง่ายมากๆนะคะ
ค่ะพาหะพาหะของเขาเนี่ยเริ่มต้นมาจากอูฐค้างคาวนะแล้วก็เวลามันอยู่ในคอหอยของอูฐเวลาอูฐรุยแบบจามออกมาทีเนี่ยน้ำลงน้ำลายมันออกมา
อืมค่ะ ค่ะ อืม ออกมา
ละอองมันไปในอากาศมันก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อในซาอุดิอาระเบีย
อืม ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ยังไม่พบผู้ป่วยโรคนี้ในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการป้องกันอย่างต่อเนื่อง ร่วมงานกับโรงพยาบาลจังหวัดทุกแห่งเฝ้าระวังผู้ป่วย แล้วก็ผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศตะวันออกกลาง หรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศที่พบผู้ป่วย ถ้าเกิดว่าพบใครต้องสงสัยขอให้จัดไว้ในการควบคุมการแพร่กระจายเชื้อในสถานพยาบาลระดับสูงสุด เช่นเดียวกับโรคซาร์เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ใกล้และใกล้จะถึงเดือนสิงหาคมแล้ว ก็จะมีชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปร่วมพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบีย
อืม
เขาก็บอกว่าขอให้ทำตาม มาตรการป้องกันก็คือให้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
ครับ
วัคซีนป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่นทุกคน แล้วก็หลังจากกลับมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ขอให้มีการติดตามตรวจสุขภาพกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ลองดูนะ
อืมแต่ว่าอันนี้อย่าไปตื่นตระหนกนะฮะว่า
ค่ะ
อืม
โอ้โหมีระบาดอีกแล้วกลัวกันใหญ่เลยไม่ใช่นะฮะในประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้อยังไม่พบการระบาดนะฮะเพียงแต่ว่าจะระบาดในประเทศที่คนไทยมักไปเที่ยวนะฮะอย่าง
ยังไม่พบ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
เกาหลีใต้แต่ก็พบไม่เยอะนะฮะที่เกาหลีใต้เนี่ยแล้วก็มีที่ซาอุดิอาระเบีย
อืม ค่ะ ค่ะก็ระมัดระวังไว้ก่อน
อืม
ครับ
นะคะ ดีที่สุดค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะหนังสืออ่ะคุณฝ้ายโชว์หน่อย
ครับผม
นะครับที่เราแจกกันในวันนี้นะครับหนังสือชีวประวัติ
เป็นหนังสือชื่อว่าสู่อนันตกาลชีวิตฉันและสตีเฟนฮอว์กิงนะคะ
ครับ
ก็เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กวันนี้เราแจกกัน ห้า เล่มตอนนี้ไม่ต้องโทรแล้วค่ะ
เออ
ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ รวดเร็วมากๆ ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันในช่วงต่อๆไปนะคะอืม
ครับ เออนะฮะแต่ใครโทรไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแจกอีก
มีมีมีเรา
นะครับ
นอนร้องไห้ไปแล้ว
ใจดีค่ะ
เออ
<laughs>
พักก่อนนะฮะช่วงหน้าเรื่องแปลกโอ้โหนำเสนอหลายเรื่องเลยนะฮะอย่างที่อินเดียเนี่ยมีการไปจับนกพิราบที่เขาคาดว่านกพิราบเนี่ยนะที่บินอยู่เนี่ยเป็นสายลับของปากีสถาน
อืม
เจมส์บอนด์
เอ
เออเดี๋ยว
เออ
อ
ติดตามช่วงหน้าครับ